โรงเรียนเทศบาลวัดบุญญาวาสตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบสี่ทับหนึ่ง ถนนอินทรคีรี ตำบลแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก สังกัดเทศบาลนครแม่สอด กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริหารงานโดย ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด และนายพิรมทองคุ้ม ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลนครแม่สอด ประวัติความเป็นมาของโรงเรียนเทศบาลวัดบุญญาวาส เดิมมีชื่อว่า โรงเรียนวัดดอนชัย เป็นโรงเรียนประชาบาล สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง จนถึงการศึกษาภาคบังคับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยใช้หลักสูตรการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนักเรียนในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด และนักเรียนนอกเขตเทศบาลนครแม่สอด เข้าศึกษาอยู่จำนวนทั้งสิ้น แปดร้อยยี่สิบแปด คน บนที่ดินจำนวนพื้นที่ แปด ไร่ หนึ่ง งาน แปดสิบสาม ตารางวา มีอาคารที่มั่นคง แข็งแรง มีความสะอาด ปลอดภัย จำนวน ห้า หลัง มีห้องน้ำ ห้องพยาบาล โรงอาหาร จัดระบบนิเวศที่เอื้อต่อการเรียนการสอนอยู่เสมอ มีอาคารอเนกประสงค์ จำนวน หนึ่ง หลัง อาคารประกอบ สาม หลัง มีห้องเรียนจำนวน ยี่สิบสี่ ห้อง ปัจจุบันมีนายไพรัตน์อินริราย เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา มีนางวัสนาเบ้านี เป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษา และนายนพพรใจเที่ยง เป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษา มีพนักงานครูจำนวน สามสิบหก คน บุคลากรสนับสนุนการศึกษาจำนวน หก คน นักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน จัดการเรียนการสอนมุ่งเน้นให้นักเรียนมีคุณภาพตามวิสัยทัศน์ของสถานศึกษาที่ว่าเรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม ตามปรัชญาของโรงเรียนที่ว่าวินัยดี มีวิชา กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม คำขวัญของโรงเรียนคือ สามัคคี มีวินัย ใฝ่ศึกษา กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ บุญญาวาสน่ายน ชุมชนร่วมใจ อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ บุญญาวาสมารยาทงาม บริหารจัดการตามกรอบโครงสร้างการบริหาร สี่ งานได้แก่ หนึ่ง งานวิชาการ สอง งานบุคคล สาม งานงบประมาณ สี่ งานบริหารทั่วไป บริหารจัดการโรงเรียนเป็นฐานในการพัฒนาท้องถิ่น S B M L D ร่วมกับผู้ที่มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา ได้แก่ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชมรมเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชนโดยรอบบริเวณโรงเรียน โดยมีนายกุลเครือวิละเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนางวรรณามหาวงศ์เป็นประธานเครือข่ายผู้ปกครอง โรงเรียนขอเสนอผลงานเพื่อรับรางวัลพระราชทานดังนี้ ด้านที่หนึ่ง คุณภาพนักเรียน โรงเรียนเทศบาลวัดบุญญาวาสได้มุ่งเน้นให้เด็กและเยาวชน มีความรู้คู่คุณธรรม มีจริยธรรมที่ดีงาม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นคนดีของสังคม มีใจรักในสถาบัน ชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ ดำรงตนอยู่อย่างพอเพียง รู้จักคุณค่าของภูมิปัญญาไทย ภูมิปัญญาท้องถิ่น มีจิตสำนึก และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และพัฒนาสิ่งแวดล้อม มีความรู้ความสามารถทางวิชาการรอบด้าน มีผลสัมฤทธิ์การเรียนโดยรวม ตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด มีความสามารถด้านการคิดอย่างเป็นระบบ สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างสมเหตุสมผล ใช้ภาษาไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถใช้ภาษาอังกฤษ ภาษาเมียนมา เพื่อการสื่อสารได้ มีความริเริ่มสร้างสรรค์ สามารถนำความรู้และเทคโนโลยีไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้อย่างเหมาะสม มีน้ำหนัก ส่วนสูง และสมรรถภาพทางกาย ตามเกณฑ์กำหนด มารยาทงาม แต่งกายสุภาพ สะอาด เรียบร้อย ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ มีมนุษยสัมพันธ์ดี ไม่มีปัญหาการปรับตัว ไม่ก่อเหตุทะเลาะวิวาท ห่างไกลจากสารเสพติดอบายมุข และปัญหาทางเพศ มีส่วนร่วมในกิจกรรมศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ และกีฬา นันทนาการ ด้วยความเต็มใจและสร้างสรรค์ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสี่สอง ด้านที่สอง การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ โรงเรียนเทศบาลวัดบุญญาวาสได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีการวิเคราะห์ความต้องการของสถานศึกษาและชุมชน หลักสูตรจึงมีความยืดหยุ่นสอดคล้องกับเป้าหมายการจัดการศึกษา มีการกำกับติดตามและประเมินผล การใช้หลักสูตรและนำผลที่ได้มาปรับปรุงแก้ไข ด้านงานวิชาการ สนับสนุนให้ครูได้จัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย มีการบูรณาการระหว่างกลุ่มสาระการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูได้จัดทำสื่อการเรียนการสอน และใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เน้นให้ครูมีเครื่องมือวัดและประเมินผลนักเรียนที่หลากหลาย ครูร้อยละ เก้าสิบ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดสอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียน และเพิ่มพูนศักยภาพผู้เรียน ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัล การแข่งขันทักษะทางวิชาการต่างๆมากมาย มุ่งหวังให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ ทั้งในด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ มีคุณธรรม เป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว ชุมชน สังคม และเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ ด้านที่สาม การบริหารจัดการ การพัฒนาข้อมูลระบบสารสนเทศ โรงเรียนเทศบาลวัดบุญญาวาส มีการดำเนินการจัดระบบข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบครอบคลุม ทั่วถึง เป็นปัจจุบัน และเรียกใช้ได้โดยง่าย จำแนกเป็นหมวดหมู่ ตามลักษณะการใช้งาน มีการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการ และประชาสัมพันธ์ สู่ชุมชนในรูปแบบของข่าวสารทางโทรทัศน์ วิทยุ เว็บไซต์ เอกสารแผ่นพับ การพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับเป้าหมาย นโยบายในการจัดการศึกษาตามความต้องการของท้องถิ่น มีวิธีการพัฒนาที่ชัดเจน เหมาะสม มีการดำเนินงานตามแผนอย่างเป็นระบบทุกกิจกรรม มีการนิเทศติดตามตรวจสอบพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และรายงานผลให้ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบอย่างต่อเนื่องมีการพัฒนาระบบประกันสุขภาพภายในตามกฎกระทรวง มีคณะกรรมการตรวจสอบและประเมินคุณภาพภายใน มีการรายงานผลต่อการประเมินต่อผู้เกี่ยวข้อง เปิดเผยต่อสาธารณะ โปร่งใส ชัดเจน ตรวจสอบได้ โรงเรียนได้กำหนดวิสัยทัศน์ แนวทางการพัฒนา พันธกิจ เป้าประสงค์ กำหนดกลยุทธ์การดำเนินงานบรรลุตามทิศทาง การวัดผลและประเมินผลตามตัวชี้วัดอย่างคุ้มค่าทุกกิจกรรม โดยใช้ฐานข้อมูลของการดำเนินงาน โดยกระบวนการวิเคราะห์ การมีส่วนร่วม จัดสรรงบประมาณสอดคล้องกับเป้าหมาย ควบคุมและบริหารความเสี่ยง สรุปรายงานต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง การบริหารงบประมาณและการบริการ โรงเรียนเทศบาลวัดบุญญาวาสได้รับการสนับสนุนงบประมาณโดยตรงจากต้นสังกัดในการบริหารจัดการศึกษาอย่างเพียงพอในทุกด้านและใช้อย่างคุ้มค่าเกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนมีการติดตามตรวจสอบการใช้งบประมาณอย่างโปร่งใสเป็นระบบตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนมีการจัดบริการต่างๆเช่นห้องพักครูมุมพักผ่อนแหล่งค้นคว้าภูมิปัญญาท้องถิ่นห้องอาเซียนเหมาะสมทั่วถึง การบริหารงานอาคารสถานที่โรงเรียนเทศบาลวัดบุญญาวาสมีอาคารสิ่งปลูกสร้างเพียงพอเหมาะสมสะอาดปลอดภัยสะดวกต่อการใช้บริการมีการบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้บริการแก่นักเรียนบุคลากรของโรงเรียนและผู้มาใช้บริการให้เกิดความประทับใจ ด้านที่สี่ความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชนต่อการจัดการศึกษา โรงเรียนมีการประชุมร่วมกันระหว่างคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองคณะครูอย่างสม่ำเสมอมีการประชุมผู้ปกครองนักเรียนอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้งมีการสำรวจความต้องการของผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษามีการกำหนดวิสัยทัศน์เป้าหมายการจัดการศึกษาและหลักสูตรร่วมกันมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานที่เข้มแข็งพร้อมสนับสนุนการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนมีภูมิปัญญาท้องถิ่นปราชญ์ชาวบ้านหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนร่วมจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่องการมีส่วนร่วมของสถานศึกษาต่อการพัฒนาท้องถิ่นและชุมชนโรงเรียนตระหนักถึงความต้องการของท้องถิ่นได้ร่วมกับชุมชนวัดหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนาท้องถิ่นและชุมชนร่วมกันเช่นโครงการการแข่งขันกีฬาประเพณีสี่ชุมชนโครงการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาโครงการจัดงานขันโตกประจำปี โครงการให้บริการยืมของ โครงการส่งนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมตามหน่วยงานต่างๆ นอกจากนั้น โรงเรียนยังให้บริการในรูปแบบต่างๆ ที่วัด ชุมชน หน่วยงานต่างๆ ร้องขอ เช่น ร่วมงานตกแต่งขบวนแห่สงกรานต์ ร่วมงานฉลองพระธาตุสิบสองราศี ร่วมงานถวายข้าวพระพุทธ จัดวงดุริยางค์ วงดนตรีไทย ร่วมงานทั้งงานมงคล และงานอวมงคล จัดนักเรียนให้บริการงานต่างๆ คณะครูและนักเรียน ร่วมงานตกแต่งสถานที่ ประดับผ้า ทางโรงเรียนมีการวางแผนร่วมกับชุมชน เพื่อให้โครงการและกิจกรรมที่ทำร่วมกัน บรรลุผลสำเร็จเกิดประโยชน์ต่อสถานศึกษา ชุมชน สถานศึกษามีแผนการดำเนินงานให้การสนับสนุนชุมชนอย่างเหมาะสมและต่อเนื่อง จนเป็นที่ยอมรับของชุมชน ด้านที่ ห้า บุคลากรและการบริหารบุคลากร โรงเรียนมีโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน มุ่งเน้นผลสำเร็จของงาน ผู้บริหารมีความรู้ความสามารถ ทั้งการบริหารวิชาการ และการบริหารจัดการ มีวิสัยทัศน์ เน้นการพัฒนาที่ทันสมัย และมีความเป็นผู้นำ สอดคล้องกับบริบทของปัจจุบัน มีคุณธรรม จริยธรรม ตามจรรยาบรรณวิชาชีพ สามารถใช้ความรู้ ความสามารถ บริหารจัดการสถานศึกษา และมีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ชัดแก่บุคคลทั่วไป ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม กระจายอำนาจสู่บุคลากร เปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็น และความสามารถตามหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม ประพฤติปฏิบัติตน เป็นแบบอย่างที่เด่นชัด ได้รับการยกย่องจากบุคลากร ผู้ปกครอง และชุมชน ครูมีความรู้ความเข้าใจในเป้าหมายการจัดการศึกษา มีทักษะในการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ และเน้นนักเรียนเป็นสำคัญ มุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน อุทิศตนในการพัฒนานักเรียน มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีคุณธรรม จริยธรรม ตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และเป็นแบบอย่างที่ดี ทำให้ได้รับการยกย่อง ได้รับการพิจารณาให้เลื่อนวิทยาฐานะ และได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัลต่างๆ เช่น รางวัล หนึ่งแสนครูดี รางวัลครูสอนดี เป็นต้น โรงเรียนได้รับการจัดสรรบุคลากร สนับสนุนจากเทศบาลนครแม่สอด ในตำแหน่งพนักงานจ้าง ลูกจ้าง จำนวน หก อัตรา คณะครูสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ส่วนหนึ่งกำลังศึกษาต่อปริญญาโท ทุกคนมีความรู้ความสามารถ รับผิดชอบต่อหน้าที่ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็ง โรงเรียนได้จัดทำโครงการบริหารงาน ระบบกลุ่ม ฝ่าย งาน และกำหนดบทบาทหน้าที่ของบุคลากรไว้อย่างชัดเจน มีแผนการนิเทศภายใน โดยใช้หลักกัลยาณมิตรเป็นหลัก มีระบบการสร้างขวัญกำลังใจ การพิจารณาความดีความชอบที่เป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย มีข้อตกลง กติกาชัดเจน เหมาะสม มีการจัดตั้งกองทุนสวัสดิการต่างๆ ให้ความช่วยเหลือ มีการวางแผนพัฒนาบุคลากรร่วมกันจากฝ่ายบริหาร และหัวหน้าฝ่ายงานที่เกี่ยวข้อง ตามความจำเป็นที่ต้องได้รับการพัฒนากำหนดไว้ในแผนปฏิบัติงาน ประจำปี สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นตามวิสัยทัศน์และเป้าหมาย ด้านที่ หก ความดีเด่นของสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดโครงการกิจกรรม โดยมีวัตถุประสงค์ที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม ได้แก่ โครงการแข่งขันทักษะทางวิชาการ โครงการฝึกซ้อมกีฬา โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในโรงเรียน และโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ โครงการและกิจกรรมดังกล่าว เกิดจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาได้ร่วมคิดให้การสนับสนุนและดำเนินงานร่วมกัน ซึ่งประกอบด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน คณะครู นักเรียน ตลอดจนหน่วยงานทั้งภาครัฐ และเอกชนในพื้นที่ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายให้ความร่วมมือตั้งแต่ร่วมศึกษาปัญหาและความต้องการ ร่วมวางแผนโดยตั้งเป้าหมายของโครงการที่มุ่งเน้นให้เกิดประโยชน์กับนักเรียน ทั้งโรงเรียน ร่วมดำเนินงานตามหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบอย่างเต็มศักยภาพและเต็มใจ ตลอดจนร่วมคิดตามประเมินผลทำให้โครงการเหล่านั้นบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ผลงานจากการดำเนินงาน โครงการ กิจกรรมดีเด่น ทำให้เกิดประโยชน์ต่อพัฒนานักเรียน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ดังจะเห็นได้จากผลงานที่นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทั้งด้านวิชาการ กีฬา คุณธรรม จริยธรรม และด้านสุขภาพ นักเรียนได้รับโอกาสในการฝึกฝนร้อยละ หนึ่งร้อย ในทุกโครงการ และผลการประเมินความพึงพอใจทุกโครงการ ได้รับการประเมินในระดับดีขึ้นไปนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ได้รับรู้และพึงพอใจในผลการดำเนินโครงการ ดังจะเห็นได้จากการให้ความร่วมมือในการระดมทุน และร่วมกิจกรรมของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ มีการประชาสัมพันธ์ผลงานด้วยวิธีการที่หลากหลาย เช่น จุลสารสารสัมพันธ์ เว็บไซต์ เคเบิลทีวีท้องถิ่น ประชาสัมพันธ์เสียงตามสายภายในโรงเรียน และภายนอกโรงเรียน ป้ายประชาสัมพันธ์ จัดนิทรรศการส่งเสริมสุขภาพร่วมกับงานต่างๆ ในโรงเรียน เดินรณรงค์ให้ความรู้ตามชุมชน ผลการส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน ตัวแทนนักเรียนได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมการแข่งขันคนเก่งในโรงเรียนท้องถิ่นระดับประเทศ เข้าร่วมการแข่งขันงานมหกรรมการศึกษาท้องถิ่นระดับประเทศ เข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รอบสุดท้ายระดับประเทศ และเข้าร่วมการแข่งขันด้านคุณธรรม จริยธรรม กับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตากและนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงมีพระเมตตาแก่นางสาวปฏิตามั่นคง พระราชทานทุนการศึกษาต่อเนื่องจนจบศึกษาระดับปริญญาตรี โรงเรียนได้รับรางวัลรับรองมาตรฐานการศึกษารอบสามปีพุทธศักราช
สถานที่ลือเรื่องเปรื่องปัญญา
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ถึงปีพุทธศักราช
อยากสรรหา แหล่งใดมาเทียบเที
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา
ยม ทั้งกีฬางานศิลป์หนึ่งมาตลอด
องค์การมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานประถมวัยประถมศึกษาและมัธยมศึกษา
อีเขตปลอดสารเสพติดเขตประเท ศ
และจะยังไม่หยุดนิ่งการพัฒนาด้านการศึกษา
ภูมิทัศน์ธรรมชาติแสนวิเศ
ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า
ษ แหล่งนิเวศน่าศึกษาภูมิปัญญา
เรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรม พัฒนาสู่มาตรฐาน สมศ.
ชุมชนนั้นเข้มแข็งเป็นหนักหนา ทั้งวาจาไพเราะสนอหู ใครใครชมผลงานเชิญมาดู ขอเชิดชูบุญญาวาตลอดไป ขอเชิดชูบุญญาวาตลอดไป